สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีคำถามมาจากเพื่อนๆที่ อยู่ใน YouTube นะครับ ถามเข้ามาว่า ทางร้านเนี่ย ใช้ถ้วยขนาดเท่าไหร่ ครับ แล้วก็ หาซื้อได้ที่ไหน นะครับ วันนี้ก็ มาตอบคำถามของ เอฟ ซี ท่านนี้นะครับ ที่ถามเข้ามาทาง YouTube นะครับ ก็เรามาดูกันเลยครับว่า ถ้วยที่เราใช้ในการทำขายอ่ะในขาย Delivery อ่ะใช้ถ้วยขนาดเท่าไหร่แล้วก็เบอร์อะไรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ อันคลิปนี้นี่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ โอเคเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้เพิ่งซื้อมาน่าจะได้ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ซื้อมาแบบยกลังเลย นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ นี่ ข้างใน นะครับ หลักๆนะครับถ้วยที่ทำ Delivery นะครับ ที่ร้านเราทำส่งเนี่ยก็จะใช้ถ้วย ประมาณนี้นะครับ ชามอาหาร พี พี นะครับ ส่วนขนาด นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ ข้อดีของถ้วยนี้ นะครับ ก็ สามารถเข้า เข้าไมโครเวฟได้นะครับ เมื่อลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ย เราก็ ลูกค้าเองก็สามารถเอาไปอุ่นเอาไปเวฟได้นะครับ ก็จะมีถ้วยแล้วก็ มีฝา นะครับ คือหนึ่งชุดนะครับ คือหนึ่งชุดเนี่ย ถ้วยก็จะมี ห้าสิบใบ ฝา ก็จะมี ห้าสิบเหมือนกันนะครับ คือหนึ่งเซตนะครับ ก็ในกรณีนี้ ผมซื้อมาแบบยกลังนะครับ ถ้วยหนึ่งลัง ฝาหนึ่งลังนะครับ ก็ถ้าใครมีกำลังซื้อนะครับ ก็ มันก็จะถูกลงมาหน่อย นะครับ เราจะได้ได้เราจะได้ไม่ต้องซื้อบ่อย นะครับ ก็ยกลังเนี่ย ถ้วยหนึ่งลัง ฝาหนึ่งลัง ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ ส่วน เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นมือใหม่ แล้วก็อยากใช้ถ้วยเบอร์นี้ นะครับ ก็ ลองไปหาซื้อตาม ร้านสะดวกซื้อนะครับ ลองไปตะเวนหาดูนะครับ ว่าใช้ถ้วยประมาณนี้ นะครับ หรือถ้วยเบอร์นี้นะครับ ถ้าให้ผมคำนวณให้ นะครับ ถ้วย ถ้วยหนึ่งชุด ถ้วยหนึ่งฝาหนึ่งนะครับ รวมแล้วเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทนะครับ อันนี้นะครับหนึ่งชุดนะครับ นี่คือหนึ่งชุดนะ นี่ คือหนึ่งชุดนะครับ ถ้วยหนึ่งฝาหนึ่งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาท นะครับ ถ้วยมีห้าสิบนะครับ ถ้วยมีห้าสิบ ฝาก็มีห้าสิบ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทนะครับ เราก็เอาหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทเนี่ยหารห้าสิบดู นะครับ เอาหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทหารห้าสิบก็จะตก อยู่ที่ ตก ชุดละนะครับ อ่ะชุดชุดละหมายถึงถ้วยหนึ่งใบฝาหนึ่งใบนะครับ จะตกอยู่ที่ ราคาจะตกที่อยู่ที่ประมาณสองบาทหกสิบหกสตางค์ นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหน นะครับกำลังทุนน้อยกำลังทรัพย์เราน้อยเราก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา นะครับเรามี เงินทุนพร้อมที่จะลงทุนซื้อถ้วยนะครับ เราก็สามารถซื้อแบบยกลังก็ได้ เราก็จะได้ถูกลง นะครับ ข้อดีของถ้วยนี้นะครับ ก็ จาก ที่ร้านเราใช้นะครับ ก็คือว่าใช้ดีมากนะครับ ก็ปิดฝาก็สนิทนะครับ แล้วก็ สินค้าเราก็ไม่ ไม่หกนะครับ ใส่ถ้วยโจ๊กไปก็ ไม่มีไหลไม่มีอันนี้ออกมานะครับ ปิดสนิทปิดแน่นดีมากครับ นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ก็ อยากได้ก็ลองไปหาดูตามร้านสะดวกซื้อนะครับ ก็ ร้านใกล้บ้านท่านนั่นแหละนะครับ ก็อาจจะมีนะครับ หลักๆก็ทางร้านเราก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากรู้อะไรอยากทราบอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะ ทำคลิป ตอบคำถามให้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคน นะครับ แล้วผมแล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ